สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เรามาตามดัชนีหุ้นไทยกันต่อนะคะ หลังจากที่ภาพการแกว่งตัวของเซ็ตอินเด็กซ์ไทย ในวันนี้ดูเหมือนว่าจะคล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เปิดบวกแต่ว่าลงมาปิดตลาดในแดนลบนะคะ เปิด high ปิด low เลยนะคะ เช้าวันนี้ SET Index ไทย เปิดในแดนสีเขียวนะคะ แต่ว่าปิดตลาดมาในช่วงครึ่งวันนี้ย่อตัวลงมาปิดในแดนลบซะแล้วนะคะ ก็ต้องมาดูกันต่อค่ะว่าบ่ายนี้โอกาสการย่อจะย่อลงไปลึกไหมนะคะ เพราะว่าในช่วงเปิดตลาดจุดที่บวกสูงสุดบวก 4 จุดนะคะ ไปที่ 1,530 จุดค่ะ แต่ว่าไม่ผ่านขึ้นไปนะคะ ย่อตัวลงมาปิดในช่วงครึ่งเที่ยง ติดลบ 1.78 จุดที่ 1,524.89 จุดค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันเช้านี้ 17,000 ล้านบาทนะคะห้าอันดับหลักทรัพย์ TPI Polene ลงมาถึง 8% ในช่วงภาคเช้าวันนี้ตามติดด้วยตัวของ True Corporation ไม่เปลี่ยนแปลงที่ 10 บาท 70 สตางค์ KBank ขึ้นมาเกือบ 2% ยืนที่ 235 Advance ย่อตัวลงไปเปอร์เซ็นต์กว่าๆยืน 223 นะคะ ตัวของปตท.ตัวแม่ขึ้นมาบาทหนึ่งค่ะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 352 บาทค่ะ ข้ามไปดูในฝากฝั่งของต่างประเทศนะคะ เมื่อคืนนี้กรอบการเคลื่อนไหวของดาวโจนส์ก็ปิดตลาดไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ เปลี่ยนแปลงตัวเลขนิดหน่อยนะคะ ฟิวเจอร์ล่าสุดอยู่ในแดนลบนะคะคุณผู้ชม ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ติดลบลงไป 68 จุด NASDAQ ลบ 11 S&P ลบ 8 จุดค่ะฝากฝั่งของยุโรปตอนนี้ฟิวเจอร์อยู่ในแดนลบค่ะฟุตซี่ลอนดอนลงไป 10 จุด CAC 40 ลบ 16 DAX เยอรมนีลบ 7 ค่ะข้ามมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันต่อเลยนะคะ โตเกียวล่าสุดติดลบลงไปแล้ว 306 จุดค่ะ ฮั่งเซ็งฮ่องกงลงไป 48 จุดนะคะเวทไต้หวันลบ 8 จุด อินโดนีเซียลบ 19 มาเลเซียลบ 5 โซลลงมา 14 จุดค่ะ ต้องเรียกได้ว่าย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบกันทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วน SET Index ไทยก็ย่อตัวลงมาแบบนี้นะคะ ก็การปรับฐานน่าจะยังไม่จบนะคะ ไม่รู้ว่าด้านล่างโอกาสที่เซ็ตจะลงไป downside จะจำกัดไหมหรือว่าจะลึกขนาดไหนนะคะ ก็ไปคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะ อยู่ในรายการกับเราวันนี้ท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะคะ เรานั่งอยู่กับคุณธวัชชัย อัศวพรชัยค่ะ คุณธวัชชัยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ การปรับฐานของ SET Index ไทยดูเหมือนว่าจะยังไม่จบสิ้นใช่ไหมคะ มีปัจจัยอะไรบ้างคะ
คืออาจจะมองไปในเรื่องของปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจเป็นหลักมากกว่านะครับอย่างเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณสมหมายก็ออกมามองภาวะเศรษฐกิจไทยเนี่ยออกจะไปทางด้านเงินฝืดสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของโอกาสในการหางานทำอาจจะยากสักนิดหนึ่งอันนี้นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ ค่ะ
ตลาดเองอาจจะมีความกังวลใจกันบ้าง ถึงแม้ว่าตัวเลข จากกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยว่ามองการส่งออกของปีนี้เนี่ยยังคงจะเติบโตอยู่ที่ขออภัยนะปี 58 เติบโต 4-5% ก็ตามนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะหักล้างความกังวลใจของตลาดไปได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยภายในของเราส่วนหนึ่งนะครับส่วนปัจจัยภายนอกก็คงจะเป็นเรื่องของมาตรการ QE นะครับซึ่งในช่วงของ
ค่ะ
วันที่ 28 ถึง 29 เนี่ยนะครับก็จะมีการประชุม FOMC ครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเฟดเองก็มีการคาดการณ์กันว่าเฟดจะอาจจะมีการยุติโครงการ QE ตัวนี้นะครับอาจจะยุติเลย
ซึ่งก็เป็นไปตามคาดใช่ไหมคะ
นะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์กันไว้
ค่ะ
แต่ก็มีความกังวลใจตรงนี้เข้ามาค่อนข้างจะมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจยุโรปเองก็ต้องเป็นตัวแปรหนึ่งที่ต้องติดตามเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตลาดเองตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่มี ปัจจัยบวกอะไรที่ชัดเจนมากๆนะครับกระตุ้นแรงซื้อหรือกระตุ้นความเชื่อมั่นนักลงทุนแล้วก็อยู่ในช่วงการปรับฐาน
ค่ะ
ในขณะที่ผลประกอบการกลุ่มธนาคารออกไปแล้ว นะครับจบสิ้นกันไปแล้วก็เว้นวรรคสักช่วงหนึ่งก็จะทยอยประกาศผลประกอบการออกมา โดยเฉพาะสัปดาห์หน้าเนี่ยช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของอย่างปตท.สผ.ก็จะเริ่มออกแล้วนะครับอันนี้ก็จะทำให้นักลงทุนเองเนี่ย
ค่ะ
เริ่มที่จะปรับพอร์ตกันรอกันซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นการเล่นรอบนะแต่ไม่ได้หมายความว่าลงทีเดียววูบหายไปเลยยังไม่ถึงขนาดนั้นจะมีเด้ง
ค่ะ ค่ะ
rebound บ้าง
เพราะฉะนั้นกรอบดัชนีในภาพระยะสั้นหน่อยนะคะสัปดาห์นี้เป็นยังไงและระยะรอบเดือนเป็นยังไงคะตอนนี้เซ็ตติดลบนะคะแล้วก็อยู่ที่
ครับ
1,524 ค่ะด้านล่าง
ครับ
downside ลึกไหมคะ
ก็ ยังมองว่าจะมี support หลักๆจะอยู่ที่ 1,521 จุดถึง 1,519 จุด อันนี้นี่คือในระหว่างวันนะ
ค่ะ อันนี้คือในระหว่างวัน
คือระหว่างวันผมคิดว่าในวันนี้เองตลาดเองน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัว
ค่ะ
test ตรงนี้ออกมาได้
อันนี้คือรอบรายวันนะคะในใหญ่กว่านี้นิดนึงสักรายสัปดาห์และรายเดือนล่ะคะกรอบด้านล่างเป็นยังไงคะ
รอบรายวัน รายสัปดาห์ก็อาจจะต้องมองในภาพของ
ค่ะ
1,508 จุดนะครับตรงนั้น
1,508 จุดนะคะจะเป็นแนวรับรายสัปดาห์ค่ะส่วนในระยะรายเดือนหน่อยนะคะ
นะครับ รายเดือนก็อาจจะไกลไป
ค่ะ
ไม่มากเท่าไหร่ 1,500 จุดนะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ในช่วง จะเหลืออยู่สักประมาณสัปดาห์หนึ่งใช่ไหมสัปดาห์กว่าๆนะครับเกือบ2สัปดาห์แค่นี้นะครับก็อาจจะต้อง
ค่ะ
test กันก่อนอยู่ที่ 1,519 1,508 ตรงนี้ถ้ายืนอยู่ได้เนี่ยนี่จะถือว่าเป็นสายสัญญาณที่ค่อนข้างจะดีนะแล้วก็สังเกตได้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่เองเนี่ยจะชะลอการซื้อขายกันลงไปละเพื่อจะรอ
ค่ะ
นะครับก็ปริมาณการซื้อขายอาจจะบางลงไปสักนิดหนึ่งจะซึมละจะเข้าสู่ภาวะซึมแล้วก็ ต่อจากนี้ไปก็คงจะไปมองในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่จะเป็นบวกเข้ามาหรือเปล่านะครับ
ค่ะแล้วด้านบนล่ะคะกรอบเป็นยังไงคะ
เนี่ย ด้านบนแนวต้าน จะอยู่ที่ 1,536 จุดนะ
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นแนวต้านที่ อาจจะมองว่าผ่านยากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างการ
ค่ะ
test หรือการทดสอบเนี่ยจะเห็นได้ว่า พยายามที่จะผ่านเส้นค่าเฉลี่ย5วันตรงนี้ไปให้ได้แต่เส้นค่าเฉลี่ย5วันเนี่ยเฉียงลงมานะครับเฉียงลงมาก็ทำหน้าที่เป็นเส้นแนวต้านขาลงนะครับนะฮะก็เลยทำให้ ภาพของตลาดเองตอนนี้เอง ยังมองการปรับฐานก็ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสปรับฐานอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะช่วงนี้นะคะแต่ว่าภาพในระยะเป็นยาวไปจนถึงสิ้นปีนี่มองว่าปีนี้โอกาสเซ็ตน่าจะกลับขึ้นไปยืนเหนือ
นะฮะ
1,600 ได้ไหมคะ
ยังมีโอกาสอยู่นะ
เฉพาะปีนี้นะคะ
เฉพาะปีนี้นะในช่วง
ค่ะ
หลังจากที่พ้น quarter 3ไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับซึ่งขึ้นอยู่กับในแง่ของผลประกอบการที่ประกาศออกมาอย่างบางธนาคารเนี่ยก็ดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้บางธนาคารก็ in line คือเท่ากันนะครับ
ค่ะ
ที่ตลาดคาดการณ์กันไว้นะครับส่วนในแง่ของภาค real sector อื่นๆเองเนี่ยก็ต้องรอกันสักนิดหนึ่งซึ่งถ้าออกมาเป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้โอกาสที่ตลาดคือตลาดตอนนี้กังวลใจว่าจะมีการปรับประมาณการลง
ค่ะ
นะครับโอกาสในการปรับประมาณการลงก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเอง SET Index ก็จะไปมองอยู่ที่เดิมสำหรับในปีนี้เองเราก็จะมองว่าน่าจะมีโอกาส test 1,650 จุด 1,651 จุดตรงแถวๆนั้น
ค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสของการปรับฐานอาจจะเป็นโอกาสของการซื้อก็ได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณธวัชชัย
ครับ
อัศวพรใจจากบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะคะจะยังคงนั่งอยู่กับเราในรายการแล้วเปิดสายปรึกษาหุ้นในรายการ Stop Loss ช่วงที่ 2 หลังโฆษณาช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ Stop Loss ช่วงที่ 2 ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เปิดสายปรึกษาหุ้นนะคะทยอยโทรเข้ามากันได้เลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะเรามาปรับพอร์ตแล้วก็ใครที่หาจังหวะในการที่จะตั้งรับหุ้นอยู่ในช่วงนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าแนวรับแนวต้านหุ้นเนี่ยตัวที่เรากำลังเล็งๆอยู่เนี่ยจะเป็นแนวไหนกันแน่นะคะก็โทรมาถามคุณธวัชชัยได้ค่ะช่วงนี้เราจะไปที่สายแรกนะคะมีสายของคุณนิสาเข้ามารอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณนิสาปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอยากจะถาม
ค่ะ
ค่ะอยากจะถามเคแบงค์อะค่ะ
ค่ะซื้อหรือยัง
ครับ
ตอนนี้จะถือดีและขายดีคะ
คะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
อือฮึ
KBank
224ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ224
อือฮึ
KBank นะคะราคา KBank หน้ากระดาน235ค่ะมีกำไรแล้วนะคะจะถือต่อหรือจะขายทำกำไรดีคะ
ครับ ครับ สำหรับ KBank เองเนี่ยก็ถือว่า ประกาศผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้ถึง 8% นะครับ9เดือนแรกมีกำไรถึง 36,000 ล้านเติบโตขึ้น 14% เยือนเยียแล้วก็คิดเป็น 78 ประมาณ 78% ของประมาณการทั้งปีของเราที่ 46,000 ล้านนี่ถือว่า
ค่ะ
ดีดีมากๆเลยนะแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเรายังคาดการณ์กำไรของเขาเติบโตขึ้นอยู่พอสมควร 52,000 ล้านนะครับก็ Fair Value อยู่ที่ 268 บาทนะครับนะอันนี้ก็คือภาพของทางด้านพื้นฐานนะครับส่วนในด้านของตัว K-Bank เองเนี่ยจะมีแนวต้านที่สำคัญสำคัญเลยนะ จะอยู่ที่ช่วงระดับราคา 237 บาทนะครับคือตอนนี้เองอาจจะ
ค่ะ
test แนวต้านนะถ้าสมมุติว่าคุณนิสาเล่นรอบเนี่ยใกล้เข้าใกล้ 237 อาจจะขายออกไปก่อน แล้วก็พอปรับตัวลดลงมาเองเนี่ยเนื่องจากว่าระดับราคาเขาอยู่ห่างเส้นค่าเฉลี่ยมากพอสมควรก็หาจังหวะซื้อคืนเล่นรอบนะครับแต่ผมมองว่าการ test 237 เนี่ยอาจจะ 237 238 เนี่ยอาจจะยังไม่ผ่านในช่วงระยะสั้นๆนะครับก็ปรับเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ก็น่าจะยังมีโอกาสที่จะไป test ผ่าน 237 แล้วก็ไปถึงจุดสูงเดิมของเขาก็คือที่ 242 บาทนะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยถ้าปรับแล้วขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสสร้างจุดสูงใหม่ด้วย
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น
นะครับอันนี้ถ้าถือว่าเป็นแบงค์ที่โดดเด่น
จับตาที่แนวต้านก่อน แนวต้านแรก 237 ถ้าหากว่าไม่ผ่านอาจจะขายทำกำไรมาก่อนก็ได้
ครับ ครับ
ถ้าลงทุนในระยะสั้นนะคะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าถือยาวแล้วเราอยากจะลุ้นจริงๆ
สั้นๆก็ซื้อคืน
ถ้าผ่าน 237 ขึ้นไปได้ ก็มีโอกาสขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่อันนั้นก็ลุ้นได้ยาวเลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็รอดูที่แนวต้านค่ะ เดี๋ยวมาที่สายถัดมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ครับ
ชื่อนภารัตน์ค่ะ จะถามตัว
ค่ะ คุณนภารัตน์
TPIPL อะค่ะ
ค่ะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะที่ไพโพลีน
ตอนนี้ซื้อไว้ที่ 1.87 นี่ควรจะรับเพิ่มที่เท่าไหร่ดีคะ
ค่ะ TPI โพลีนนะคะ ซื้อที่ 1.87 นะคะ วันนี้
ครับ
TPI โพลีนราคาย่อติดลบลงมาเกือบ 9% นะคะ ซื้อเพิ่มได้ไหมคะ หรือว่าไม่ควรคะ
1.87แล้วฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้ราคาหน้ากระดาน 1.83 ค่ะ
เดี๋ยวนะ1 จุด
ตัวของ TPI โพลีนนะคะ ก็เล่นข่าวกันเข้ามานะคะ แล้วก็ล่าสุดนี้ราคาลบลงไป
ครับ
นะคะ ประมาณ 8% กว่าๆค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะ
ตัว TPI โพลีนนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะเริ่มทยอยเปิดสายคุณผู้ชมทางบ้านทยอยโทรศัพท์เข้ามากันได้เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปตอบที่สายคุณสมหมายก่อนนะคะ
นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตต่อสายอื่นก่อนกันนะ
คุณสมหมายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
อยากสอบถามตัวปตทครับซื้อไว้ที่356ครับผม
ค่ะ 356 นะคะ ตัวปตท. เดี๋ยว TPI โพลีนเดี๋ยวเรากลับมาตอบให้นะคะ พอดีกราฟเปิดไม่ขึ้นจริงๆนะคะตัวนี้
นะครับ เพิ่มไม่ขึ้นจริงๆนะ
ค่ะ มาที่ตัวปตท.ก่อนค่ะ 356 เป็นต้นทุนนะคะ ราคาหน้ากระดาน 352 ยังไงต่อดีคะ
ครับก็มีลักษณะที่ sideway ขึ้นไปถึงประมาณ378 380จุด380 บาทเท่านั้นแล้วก็หักหัวลงมานะ
ค่ะ
พอการหักหัวของเขาลงมาเองเนี่ยในระยะ short term เองเนี่ยนะครับจะมี support เส้นค่าเฉลี่ย 5 วันคือต้นทุนของท่านนักลงทุนท่านนี้อยู่ที่356 บาทเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจุดต่ำที่คุณจะต้องยึดวินัยทางด้านเทคนิคก็คือเรื่องของ350 บาท นะครับคือตอนนี้เองเนี่ยจะมี ยังยืนเหนือ support อยู่ 2 บาทอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุด 350 เนี่ยแนะนำอาจ จะหนีไปก่อนก็ได้นะครับเนื่องจากว่าการแกว่งตัวของเขาเองเนี่ยยังไม่เห็นการสร้างฐานราคาอย่างมีนัยสำคัญมากนักนะครับก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะในแง่ของการพักหรือว่าปรับตัวอยู่
ค่ะ
นะครับ 350 นี่ถือว่าเป็นจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจละนะครับ
มีความเสี่ยง ค่ะ ก็เอาใจช่วยนะคะมาที่สายถัดมาเลยนะคะคุณประเสริฐเชิญค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับคืออยากจะซื้อตัวอนันต์กับสิรินะครับ
ค่ะ
อยากจะทราบว่าควรจะรับที่ราคาที่เท่าไหร่อะครับ
ค่ะได้
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ อนันดา Development นะคะมาที่ตัวแรกกันก่อนราคาของอนันต์อยู่ที่3.62 บาทย่อลงมา 2% เช้านี้นะคะมีแนวรับเท่าไหร่ดีคะหรือน่าสนใจไหมคะ
อนันต์เหรอฮะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
อนันต์ผมว่าอาจจะคือถ้าความน่าสนใจของอนันต์เองเนี่ยจะอยู่ที่3บาท60 สตางค์นะคือเล่นรอบเนี่ย 3.6 แล้วก็ เน้นถ้าหลุดจาก 3.6 เราก็จะไม่เล่นเขาก็จะต่อยอดขาลงมาทันทีเลยนะตรงนี้นะครับอันนี้นี่คืออนันต์นะครับ support อยู่ตรงนี้นะถ้าจะเล่นรอบระยะสั้นๆได้แต่ถ้าคุณไม่ไหวเนี่ยอนันต์อาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะ
ค่ะดูแล้วยังอาจจะมีโอกาสปรับตัวลดลงมากกว่าใช่ไหมคะ
อีกหลักทรัพย์หนึ่ง น่าจะนะน่าจะเป็นลักษณะ
ค่ะเพราะฉะนั้นมาดูแสนสิริเปรียบเทียบกันนิดนึงนะคะระหว่างแสนสิริกับอนันต์ Development อันไหนดูน่าซื้อกว่ากันคะ
ก็ตัวจะคล้ายๆกันนะครับในแง่ของตัวแสนสิริเองเนี่ยผมมองการปรับตัวรอบขาลงของเขายังไม่จบดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับถึงแม้ว่าจะปิดตัวในลักษณะของโดจิตัวนี้เองอาจจะเป็นการพักครึ่งทางซะมากกว่านะครับแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่สามารถยืนหรือว่าสร้างจุดต่ำกว่า1 บาท97 สตางค์ก็จะมี support ต่อไปนะครับก็คือนั่นก็คือหมายความว่าเขาจะปิด gap นะ ปิด gap ก็ลงมาได้มากพอสมควรก็นั่นก็คือ1บาท92 สตางค์แต่รูปแบบตัวนี้จะเป็นตัว V shape กับหัวลงมานะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในระยะ
ค่ะ
short term จริงๆแล้วจะมี support หลักๆอยู่ที่ 197 คือในระหว่างวันเนี่ยจากนี้เป็นต้นไป 2-3 วันเนี่ยจะต้องยืน 197 ให้ได้ ถ้ายืนไม่ได้จะมีการปิด gap อยู่ที่1บาท92 สตางค์
ค่ะสองตัวนี้ตัวไหนมี
นะครับ
downside risk มากกว่ากันคะ
ถ้าเป็นความเสี่ยงเนี่ยตัวแสนสิริจะ pattern น่ากลัวกว่า
ค่ะ
นะครับแต่ตัวอนันต์เองเนี่ยอาจจะเล่นรอบในลักษณะ sideway down ได้ดีกว่านะครับ
ค่ะลองตัดสินใจดูนะคะแต่ว่าดูจากกราฟแล้วก็ยังมีทิศทางการปรับตัวอยู่ทั้งสองตัวนะคะ
ทั้งสองหลักทรัพย์เลยครับ
ค่ะต่อที่สายคุณสมชัยค่ะคุณสมชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
จะซื้ออิตาเลียนนะ ITD ครับตอนนี้เก็บของได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ ITD ลงมาจาก 6 บาทตอนนี้5บาท10 สตางค์นะคะ ITD ถึงเวลาเก็บของได้หรือยังซื้อได้หรือยังคะ
ครับ
ITD หรือว่ารอก่อนคะ
ITD จะเก็บของเหรอผมแนะนำเป็นการเล่นรอบซะดีกว่า
ค่ะ
นะครับคือช่วงนี้เนี่ยช่วงของการเก็บของเองเนี่ยอาจจะ เลือกหลักทรัพย์ที่ปรับตัวได้มากๆ แล้วก็มีสภาพคล่องสูงสูงสูงกันนะครับ คือสภาพคล่องหายไปนี่อาจจะลำบากสักนิดหนึ่ง ในแง่ของ ITD เองเนี่ยจะมี support อยู่ที่ 5 บาทถ้วนๆถึง 5 บาท 5 สตางค์นะคือจะเป็น double bottom หรือเปล่าเนี่ยยังเป็นประเด็นอยู่ แต่ก็น่าจะมีโอกาสเกิด double bottom แล้วก็ rebound ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเองแนะนำเล่นรอบดีกว่านะ
ค่ะ
support อยู่ที่ 5 บาท 5 บาท 5 สตางค์ครับ
โอกาสหลุด 5 บาทมีไหมคะ
มีอยู่เหมือนกันนะเนื่องจากว่า indicator ยังไม่สายสัญญาณอะไรที่ชัดเจนว่าจะกลับตัวขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวรอนิดนึงนะคะ อาจจะต่อรองราคาได้ด้วยนะคะ
ต่อรองราคาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ รอก่อนนะคะ มาที่สายคุณแมวค่ะ เราขอเป็นสายสุดท้ายนะคะ คุณแมวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากทราบ
เชิญค่ะ
KCE แนวรับเท่าไหร่คะ
ค่ะ ยังไม่ได้ซื้อนะคะ ตัวของ KCE นะคะ
ค่ะยังค่ะ
ราคาหน้ากระดาน KCE 39 บาท 75 สตางค์ค่ะ มีเสน่ห์พอให้สะสมได้ไหมคะตัวนี้
ยังน่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะคือในช่วงของ39 บาทเนี่ยถึงช่วงของบริเวณ area นะครับ39 ถึง bottom เดิมของเขาที่38 บาท 50 สตางค์แถวๆนี้นะครับ
ค่ะ
คือถ้าลงมา 39 38.5 เองเนี่ยแล้วยืนได้ดีเองเนี่ยน่าจะสร้างกรอบ sideway ออกด้านข้างไปได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยด้วยปริมาณการซื้อขายที่ยังไม่โดดเด่นมากนักนะครับคือมาแล้วหายนะครับอันนี้ถือว่าไม่โดดเด่นนะครับจะสังเกตจากตามกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าแท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับคือมาแล้วก็หายไปนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องเน้นในเรื่องของ support เป็นหลักด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็น่าที่จะเล่นรอบได้นะครับมีโอกาสดีขึ้นจากเรื่องของ RSI ด้วยนะครับที่ดูแล้วไม่สร้างจุดต่ำใหม่อย่างมีนัยสำคัญนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตไปดูกลุ่มสื่อสารให้สักนิดนึงนะคะ ตัวของ Advanced InTouch เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ S1 เป็นหุ้นที่สามารถที่จะเล่นรอบได้อยู่เรื่อยๆนะ
ค่ะ
ถึงเป็นหุ้นใหญ่ที่มีสภาพคล่องสูงด้วย Advance ในระยะสั้นๆเองอาจจะมีการพักหรือว่าปรับตัวลดลงมานะครับในแง่ของ support ของเขาจะอยู่ที่222 บาทนะครับคือ ระยะสั้นๆเลย นะครับคือจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า222 ลงมาถ้าหลุด222 ปุ๊บเนี่ยจะมี support ที่น่าสนใจจริงๆแล้วเล่นรอบได้เลยนะครับอยู่ที่ระดับราคา จะอยู่ในกรอบสั้นๆสักนิดหนึ่งอยู่ที่217นะ
ค่ะ
217 218เท่านั้น
ค่ะ ตัว InTouch ล่ะคะ
ในกรณีของ InTouch นะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัว InTouch กันนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ในกรณีของ InTouch เองเนี่ย InTouch เนี่ยดู pattern เทียบแล้วเนี่ย InTouch เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะสร้างฐานราคาอยู่เหมือนกันนะ support หลักๆจะอยู่ที่70 บาท 25 สตางค์แถวๆนั้น นะครับคือดูกันสักนิดหนึ่ง70 70.25 เนี่ยนะครับถ้าไม่สร้างจุดต่ำกว่าตรงนั้นเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบของ แนวต้านของเขาจะอยู่ที่ระดับราคา 71บาท50 สตางค์นะครับจะอยู่ในกรอบนี้แหละนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่า break up 71.5 จะเป็นลักษณะการกลับตัวในเรื่องของ แอ่งกระทะหงายขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ดีนะกรอบใหญ่
เดี๋ยวลอง ย้อนกลับมาดูตัว TPI Poly นิดนึงนะคะไม่แน่ใจว่ากราฟเปิดได้หรือเปล่าถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวนะ
ตอนนี้เซ็ตใกล้จะเปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงปิดครึ่งวันเที่ยงที่ผ่านมานะคะ ตัวของเซตเองติดลบลงไป 1.78 จุดนะคะกราฟเปิดไม่ได้ต้องขออภัยนะคะสำหรับตัว
น่าจะไม่ได้นะ
TPI Polene ค่ะ เรามากำหนดกลยุทธ์การลงทุนย้ำส่งท้ายกันสักนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้สัญญาณของการปรับฐานยังไม่จบรอบนะคะยังคงมีโอกาสที่จะย่อตัวปรับฐานกันต่อเนื่องกลยุทธ์ในช่วงนี้ควรจะถือหุ้นเท่าไหร่
ครับ
ถือเงินสดเท่าไหร่ดีคะ
ลักษณะของการถือครองหุ้นเนี่ยนะครับนะฮะก็ยังมองภาพของระยะ medium term ที่ดูดีอยู่นะครับแต่ก็ภาพของระยะสั้นๆยังสามารถที่จะเล่นรอบได้อยู่นะครับช่วงนี้เองก็อาจจะ มีลักษณะหันไปถือครองสินทรัพย์อื่นๆได้บ้างนะครับอย่างเช่นตราสารหนี้ก็มีโอกาสที่ดีอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการเล่นรอบจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบ่งเงินมาได้จริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอามาเล่นรอบลงซื้อขึ้นขายไปอย่างนี้น่าจะดูได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในแง่ของผลประกอบการที่ทยอยประกาศออกมาแล้วเนี่ยในช่วงของ หลังจากที่ช่วงของเดือนพฤศจิกายนผ่านพ้นไปปุ๊บเนี่ย SET Index คาดว่าน่าจะสร้างฐานราคาได้ช่วงนั้นจะเป็นช่วงของการสะสมอีกครั้งหนึ่งนะอันนั้นก็จะอาจจะปรับพอร์ตเพิ่มเข้ามาอีกทีหนึ่งในสำหรับระยะ medium term นะช่วงนี้คงต้องเน้นเล่นระยะสั้นๆไปก่อนนะครับแกว่งตัวตามในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอันนี้จะกดดันนะส่วนในแง่ของ
ค่ะ
ผลประกอบการเองเนี่ยติดตามอย่างที่ผมบอกนะครับว่า in line ตามที่ตลาดคาดการไว้หรือเปล่าถ้า in line ตามที่ตลาดคาดการกันไว้โอกาสที่ SET Index จะถึง 1,650 จุดในช่วงของปลายปียังมีอยู่นะครับ 650 1 1650 1651 ยังพอมีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้เองอาจจะต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนเล่นสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่าความเสี่ยงในการปรับฐานยังไม่จบค่ะ โอกาสในการที่จะทยอยสะสมระดับ medium term นะคะ ก็อาจจะต้องรออีกสักนิดนึง เพื่อที่จะต่อรองราคาให้ได้หุ้นที่ถูกกว่านี้ด้วยนะคะ ก็เอาใจช่วยสำหรับใครที่ติดหุ้นอยู่บริหารจัดการพอร์ตให้กลับมาพลิกมีกำไรให้ได้นะคะ นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะจากผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะคะ คุณธวัชชัยอัศวพรชัยที่ยังคงมองว่าปลายปีหุ้นไทยจะไปต่อนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของ Stop Loss แล้วนะคะ วันนี้คุณธวัชชัยอัศวพรชัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ